สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยก็ได้ทำการปรับสภาพนะฮะพร้อมตั้งขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รับรองว่าคันนี้เนี่ยสวยนะฮะพร้อมใช้งานนะครับ สามารถออกรถไปแล้วก็ขับใช้งานต่อได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change นะฮะราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมแบบ สอง เส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ Minor Change นะฮะเครื่อง พันหกร้อย ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปของเครื่อง พันหกร้อย นะครับส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ multi reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สี่ เม็ดนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่ภายในนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นรถของหน่วยงานนะครับประวัติตรงศูนย์ทุกระยะสามารถตรวจสอบได้ โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของล้อและยางคันนี้นะครับตัวล้อนะครับเป็นล้อแม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับขอบ สิบหก นะฮะเป็นแม็กห้ารูนะครับเป็นแม็กห้ารูส่วนยางเนี่ยเป็นยาง Firestone นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด นะครับก็เป็นยางใหม่ๆเลยนะครับรหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับคันนี้นะครับดอกยางเนี่ยร่องเหลือๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆนะครับส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเชื่อม รอยซีลทางมะพร้าวนะครับตัวน็อตหรือว่าจุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะครับเดิมแท้จากโรงงานจากศูนย์นะครับประวัติดีประวัติสวยนะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยเสา เอ บี ซี เดิมแท้จากโรงงานโครงสร้างเดิมนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นเล็กๆหนึ่งเส้นนะครับส่วนมือเปิดเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นเล็กหนึ่งเส้นเล็กน้อยนะครับกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับเป็นรีโมทนะครับคันนี้เป็นรีโมทนะครับตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะครับคมชัดนะครับเสมอกันนะครับเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดเลยโครงสร้างเดิมประวัติสวย ประวัติศูนย์ตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเบอร์โทรผมเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยก็โฉมนะครับเปลี่ยนโฉมนะครับก็ดีไซน์สวยงามขึ้นนะครับมีในส่วนของคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ หน่วยงานนี้นะครับก็ได้ติดกล้องถอยหลังนะครับ มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าแค่ซื้อจอมาใส่อย่างเดียวนะครับ จะเป็นจอตรงกระจกมองตรงอ่ากระจกตรงกลางก็ได้นะครับ เพราะว่าสายเนี่ยเดินมาให้เรียบร้อยกล้องใช้งานได้ปกตินะครับ ขาดแค่หน้าจออย่างเดียวนะครับ ในส่วนของกันชนด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ กระจกด้านหลังเนี่ยมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้จากตัวรีโมทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างด้านในกัน ในส่วนของภายในนะครับ ห้องเก็บของเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับ เป็นรถของหน่วยงานนะครับ ประวัติตรงศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ มีให้ครบถ้วนนะครับ ยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆเนี่ยโครงสร้างเดิมทั้งหมดจุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ คันนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะครับ ดูจากสีนะฮะ ดูจากสีนะครับ ในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะครับ รอยน้อยมากนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ รอยเชื่อมด้านข้างตัวรถนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ชัดเจน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดถูกไขนะครับ รอยซีลเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะฮะสำหรับ Toyota Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ บอดี้สวยมากนะครับ บอดี้สวยมาก เป็นรถหน่วยงานนะครับ มือเดียวจากป้ายแดง ประวัติตรงศูนย์ทุกระยะนะครับ ตรวจสอบได้โครงสร้างเดิมๆ รับรองว่าไม่อ่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ก็คันนี้เนี่ยทำการปรับสภาพเรียบร้อยนะ พร้อมตั้งขายแล้วนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นสีทูโทนนะครับ สีดำตัดกับสีเบจนะครับ แผงประตูเนี่ยจะเป็นสีโทนดำตัดสีเบจเช่นเดียวกันที่พักแขนเป็นหนังนะครับ กระจกปรับออโต้แล้วนะฮะ มีระบบ central lock นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ลำโพงด้านบนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างหนึ่งตัว ถัดเข้ามานะครับ จะเป็นในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม Engine Start หรือปุ่ม Push Start นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรีโมทแล้วนะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ เดิมแท้จากโรงงานแบบสามก้านนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถปรับเสียงเครื่องเล่นได้นะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกนะครับ รอบตัวรถนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนเรือนไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นอ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบสี่โลนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้นะฮะสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ ถือว่าอ่าระยะการใช้งานเนี่ยไม่หนักนะครับ เป็นรถทำงานปกตินะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจเครื่องเล่นวิทยุนะครับ ซี ดี เดิมแท้จากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์ อนาล็อกปรับมือ ช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้ทำการต่อสายนะครับของกล้องถอยหลังไว้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ลูกค้าเนี่ยสามารถหาหน้าจอนะครับ ที่จะเป็นติดกับตัวกระจกเนี้ยไม่กี่ร้อยเองนะครับ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ คันนี้มีระบบกันลื่นไถลนะฮะมีระบบ วี เอส ซี กันลื่นไถลนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ หัวเกียร์เป็นหนังนะฮะที่พักแขนเบรกมือนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะครับ รอยยับนะครับ หรือว่ารอยฉีกขาดนะครับ ภายในสวยนะครับ แอร์เย็นนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับ ภายในกว้างบอดี้เดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ มีในส่วนของช่องชาร์จไฟด้านหลังให้ สอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังอีกหนึ่งช่องหลังคาเดิมทั้งหมดนะครับ ร่องรอยการขีดเขียนนะครับ รอยเจิมนะครับ ไม่มีนะครับ ไฟส่องแผนที่คู่หน้านะครับ แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่กำลังมองหาในส่วนของ Toyota Altis นะฮะ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ โฉมใหม่ Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ อ่า ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งมากนะฮะอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะ ก็ดูได้เลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู เสียงเครื่องนะครับทำงานดีนะครับ เสถียรนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ เสียงเครื่องเนี่ยนิ่งเงียบนะครับรอยแต้มสีนะครับ เดิมแท้จากโรงงานอยู่ให้เห็นครบทุกจุดนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือรั่วซึมนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้ได้ทำการปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ พร้อมตั้งขายนะฮะเบ้าโช้คเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจน โครงสร้างตัวน็อตคานด้านในเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีร่องรอยการไขมาบ้างเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีทำการเก็บสีนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงมาบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคานหน้าเดิมนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับ ในส่วนของ เอ บี เอส นะฮะคันนี้มีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ รถบอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนะครับ รับประกันในเรื่องของโครงสร้างไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือเข้ามาชมรถตัวจริงกรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น สำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ